นี่พี่น้องมาเบิ่งบ่าวจอบกับสหายนี่ มื้อนี้นะครับผม เพิ่นก็สิไปนา ไปให้ฮอร์โมน ไปให้ฮอร์โมนเข้าว่าซั่นไป เข้ากำลังงามว่าซั่นไป พอลงแล้วบัดนี้ ห้วย ไปเหยียบอิหยังแล้ว บัดนี้ไปพ้อบักหอยแล้วบัดนี้ โอ้ย บัดนี้มีแต่หน่วยใหญ่ บักหอยจูบบัดนี้ บักหอยจูบเมืองเขาเจ้ามีแต่หน่วยใหญ่เด้อพี่น้อง ได้บักหอยก็คันแข้วซะแล้วบัดนี้ เซาเลยละว่าซั่นไป เซาให้ฮอร์โมนว่าซั่นไป หาแนวอยู่แนวกินก่อน ได้เรียบร้อยแล้ว บักหอยมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ละสหายเพิ่นน่ะ เอ้ย เห็นเนี่ย ดีใจหลาย แต่ว่าชวนกันไปแต่เช้าๆ บ่ไปนำหมู่ว่าซั่นไป คานอนคาสะเมียอยู่ว่าซั่นไป เอา บัดนี้มา โอ้ ภาษาบักหอยซื่อๆ เขาบ่กินนำดอกเพิ่นว่า บ่กินก็บ่เป็นหยัง ข้อยเฮ็ดกินผู้เดียวก็ได้ว่าซั่น โอ้ ภาษาบักหอยส่ำนี้หนึ่ง โอ้ หานอนต่อดอก เอา หลังจากนั้นนะครับผม เจ้าบ่ต้องมากินนำข่อยเด้อว่าซั่นว่า หมู่เดียวกันก็เถียงกันดีดีเด้อพี่น้อง บ่าวจอบนี่ก็ได้ เอา บัดที่นี่นะครับผม เราก็เอามาทำความสะอาดล้างน้ำอย่างดีนะครับผม หลังจากเสร็จเรียบร้อย ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดที่นี่ก็ใส่เครื่องเทศลงไปแล้ว บัดนี้แกงหอยขมแล้วบัดนี้ เอ้ย ใส่น้ำมันผัดดีๆ โอ้ย แจ่วบองพ่อใหญ่หัวล้านที่มันไข่ดีแฮงเนาะ เอา ก็ใส่แจ่วบองพ่อใหญ่หัวล้านคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้ว่าซั่นไป คลิปใดก็ต้องมีแจ่วบองพ่อใหญ่หัวล้านนะครับผม เอา ดังไฟอัดเข้าบัดนี้ เอาไปเฮ็ดของหวานบัดนี้ หาของหวานกันนะ ว่าซั่นว่ากินของคาวมันต้องมีของหวานว่าซั่นว่า นี่ล่ะครับผม บวดบักอึพี่น้อง บวดบักอึบัดนี้ เอา บัดที่นี่นะครับผม เราก็ได้บักอึมานะครับผม มาหน่วยหนึ่ง หน่วยบักใหญ่แล้วพุ่นนะ บักอึยายบุญมีนะ มันยายบุญมีเราบอกให้ไปเอาโลดเพิ่นว่า อยู่ในสวนเราหลายๆ ว่าซั่นว่า บักอึเราปลูกไว้ซั่น กินบ่ทันเพิ่นว่า เอา บัดนี้เอามาฝานแล้วครับผม ฝานเป็นชิ้นเป็นตอนนะครับผม หลังจากที่สานเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเป็นนึ่งกันตัวบัดนี้ นึ่งให้มันสุก เฮ็ดของหวานแซ่บๆ กินหอยขมแล้วก็จะมากินของหวานตัว นึ่งไว้ เอา หลังจากนั้นนะครับผม เวลาผ่านไปจักหน่อยนะครับผม โอ้ย ปุระบาดนี่ หอยหอมห่วยๆ แล้ว อันหมอนั่น อันนอนอยู่ซื่อๆ ถืกกลิ่นก็ได้มาเด้อบาดนี้ โอ้ มันหอมแฮงเนาะ เฮ็ดน้อง หอมอีกบ้านหนึ่งพุ้นเด้ เฮ็ดอยู่บ้านหนึ่งหอม หอมไปอีกบ้านหนึ่งพุ้นน่ะ โอ้ แซ่บผู้เดียวมันนะ เป็นจังได๋ว่าซั่น เพิ่นนั่นถืกกลิ่นซะละบาดนี้ ว่าเอามาซิมเบิ่งจักดอก มึงดูมันเป็นจังได๋ คือว่าแซ่บแท้ มันว่า ว้า ได้การอยู่เด้อล่ะ หอยขม แกงหอยขม ว่าใส่แจ่วบองพ่อใหญ่หัวล้านว่าซั่น โอ้ย หมอนี่ก็จังได๋คือว่าสิบ่กินว่าซั่น เอ้า มาซิมเบิ่งซื่อๆ เพิ่นว่า ซิมคือซิมหลายหน่วยแท้ เพิ่นว่า ว้าย มันแซ่บเนาะ แซ่บย้อนแจ่วบองพ่อใหญ่หัวล้าน จังได๋ซิมหลายหน่วยปานนี้ เพิ่นว่า เอา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากที่กินหอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม กินหอยแกงหอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สิมาเฮ็ดของหวาน บักอึก็สิสุกพอดีว่าซั่นไป ใส่เกลือลงไปจักหน่อย แล้วก็อัดน้ำตาลลงไปนะครับผม เทน้ำตาลลงไป กะทิลงไป แป้งลงไปนะครับผม คนให้มันเข้ากันบาดนี้ บัดทีนี้นะครับผม ก็ตั้งกระทะเอาเลย ใส่น้ำมันลงไปนะครับผม เฮ็ดเป็นแบบๆๆๆ จักหน่อย พอมันเหลวๆ ก็ทอดบาดนี้ โอ้ เขาว่ามันสิบวดบักอึบ่แม่นตัวนี้ ทอดบักอึพี่น้อง ทอดบักอึ ของหวานพี่น้อง โอ้ย ของหวานสูตรใหม่เราทอดเอาบาดนี้ โอ้ แซ่บแล้วบาดนี้ นี่หมอนี่ แกเป็นคนมักอันกับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แต่ว่าหมอนี่แกเป็นคนมักติว่าซั่นไป ตินั่นตินี่ แต่ก็กินคือเก่า ติมันก็กินคือเก่า มันติมันได้ก็ซ่างก็กินคือเก่าว่าซั่นไป เอาหมอนี่ก็เฮ็ดกันครับผม บ่าวจอบนี่เป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวกับน้ำว่าซั่นไป โอ้ ว่าซั่นได้ลูกได้เมียได้ไปน้องเด้อ